โอเคกราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันนะครับผมแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งมาซึ่งมันเป็นการทดลองทุกคนมัน Amazing Inter Thailand มากเลยมัน what the fuck มากเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ดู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 มาดูที่โทรศัพท์
วิธีที่ทำให้พัดลมที่ไม่มีไฟให้หมุนเอง
เห็นไหมเห็นไหม
แรกเอาน้ำแข็งใส่น้ำ
อ่า อ่า น้ำแข็งใส่น้ำนะทุกคน
เอาเกลือใส่
อ่า
ต่อไปเอาถ่านใส่ แล้วก็คนให้เข้ากัน
เออ อ่าฮะ
ต่อไปโซดาใส่
แล้วดูทุกคน ทุกคนต้องดู
เดี๋ยวเราจะมาลองกันครับ
ดูทุกคน ปึ๊บ เห็นปะเห็นไหม พัดลมมันหมุนนะทุกคน มัน what the fuck มากแล้วดูเอาปลั๊กออกพัดลมก็หยุดมันเป็นอะไรที่
นี่นะครับ ไม่ได้มีสายอะไรนะครับ
what the fuck มันน่าโฟกัสดิโฟกัสมันเป็นอะไรที่ what the fuck มากทุกคน ซึ่งผมจะมา เออเรียกว่าไงดีวะฮะ <laughs> มันมาพิสูจน์นะครับเขาบอกว่ามันทำได้จริงนะเดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์เลยคลิปนี้มันจะทำได้จริงเปล่าตัวเองเชื่อไหม พูดดิไหม ไม่มันอาจจะเกลือกับน้ำแข็งมันอาจจะเป็นสารอะตอมิกซึ่งใส่ถ่านเข้าไปมันอาจจะเป็นอะไรที่สุดยอดมากทุกคน โอเคทุกคน อันดับแรก หาถ่านทุกคนผมได้หนึ่งก้อนแล้วมีถ่านนะทุกคนมาดิมาดิ ตามมาตามมาทุกคนผมมีเชือก มันต้องพิสูจน์โอ้โหแล้วทุกคนเราก็ได้ถังมาแล้วนะทุกคนมาเข้ามา โอ้ยตากล้องบุ้งมืออาชีพแล้ว แล้วก็น้ำแข็งนะทุกคน มันใส่อะไรก่อนวะ มันใส่อะไรก่อน เออน้ำแข็งทุกคน อ่าน้ำแข็งนะ <laughs> มันต้องเป็นไปได้เพราะว่าสารจากถ่านแล้วผสมกับเกลือกับน้ำแข็งมันอาจจะเป็นอะตอมอะไรสักอย่างหนึ่งทุกคน อ่าใส่น้ำแข็งนะทุกคน อ่าแล้วก็เอาไปใส่น้ำทุกคนมามาเนี่ยต้องเป็นไปได้นะเออ เห็นว่ามันเป็นไปได้ไหม
ไม่
<laughs> เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ นี่ทุกคนเอาน้ำไม่ไหลไม่เป็นไรเอาน้ำใส่ทุกคน เออ น้ำใส่แล้วทุกคนน้ำใส่นะพอดีพอดีพอประมาณเอาน้ำใส่ทุกคน เอาน้ำใส่แล้วทุกคนตอนนี้เราก็ เอาเกลือนะทุกคนใส่เกลือลงไปใส่เกลือไปทุกคนใส่เกลือไป
เขาไม่ได้ใส่หมดซะหน่อย
เออนี่ทุกคน ใส่เกลือ แล้วใส่ถ่านนะทุกคน ใส่ถ่านนะทุกคนนะ คนๆสักนิดนึงนะทุกคนนะ <laughs> รอแป๊บนึงทุกคน เอาพัดลมมา เออโซดาทุกคน โซดาเปิดเปิดโซดาให้หน่อย เปิดโซดาให้หน่อย <laughs> โอ้โหก็ชำนาญนะครับ โอเคอ่ะ อ่าแล้วก็ใส่โซดานะทุกคน ใส่ไป ได้นะ ใส่โซดาคนๆไปเออ มันอาจจะเป็น ปรากฏการณ์ของ มันต้องได้ แล้วต่อไปนี้ทุกคน <laughs> ผมจะทำให้โลกนี้โอ้ยถ่ายหน้าเขาบ้างดิถ่ายอะไรข้างใต้นะโอ้ย แล้วดูนะทุกคนทุกคนจับหูจับตาดูเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้มันคือความจริง มันคือ Amazing Thailand นะทุกคน ดูนะครับทุกคนเดี๋ยว มันต้องเปิดสวิตช์ด้วยไหมอ่ะเปิดเปิดเบอร์หนึ่งก่อนนะ ดูนะดูนะผมจะจุ่มเข้าไปแล้วตรงนี้มันก็จะหมุนนะเหมือนในคลิปเป๊ะๆดูดูทุกคน
What the fuck?
อาจมันอาจ <laughs> เดี๋ยวลองกดเบอร์สองทุกคน เฮ้ยเบอร์สาม
หยิบออก
พอพอเลิก เลิก